เอาละค่ะจากเรื่องของแพ้บึงกาฬนะคะจะพาไปดูกิจกรรมพื้นบ้านของชาวอีสานแน่นอนก็คือเรื่องของการลงแขกดำนาร่วมกันนะคะ บรรยากาศสีสันกับลีลาสนุกสนานค่ะออกสเต็ปตามจังหวะดนตรีในงานลงแขกดำนาทั้งผู้ราชการจังหวัดชัยภูมิและหัวหน้าส่วนราชการอดไม่ได้นะคะที่จะออกสเต็ปตามเสียงดนตรีอีสานค่ะ นายโสพลสุวรรณรัตน์ผู้ราชการจังหวัดชัยภูมิพร้อมนางสาวออนอาภาโลวีระรองผู้ราชการจังหวัดชัยภูมินายวรสิทธิ์พุทธจีบในอำเภอเมืองชัยภูมิส่วนราชการที่เกี่ยวข้องนะคะนำชาวบ้านช่อระกา3ได้แก่หมู่บ้านขออภัยนะคะทำชาวบ้านช่อระกา3หมู่บ้านนะคะได้แก่หมู่9หมู่17แล้วก็หมู่18นะคะร่วมแรงลงแขกดำนาบนแปลงเกษตรธรรมชาติพุทธศาสตร์มั่นคงชุมชนสามัคคีสันติสุขยั่งยืนค่ะโดยมีพื้นที่กว่า5ไร่นะคะข้างวัดดาวเรืองบ้านช่อระกาที่เจ้าของที่ดินนะคะได้ให้พระอาจารย์นพดลธีรวโรเจ้าอาวาสวัดดาวเรืองบ้านช่อระกานำไปจัดทำแปลงสาธิตปลูกข้าวปลอดสารพิษข้างวัดค่ะให้ชาวบ้านนะคะได้เรียนรู้ในการปลูกข้าวแบบดั้งเดิมที่มาตั้งแต่บรรพบุรุษลดการใช้ปุ๋ยเคมีไม่ใช้ยาปราบศัตรูพืชนะคะ และทำนาแบบนาดำค่ะที่ให้ผลผลิตสูงกว่านะคะหวานนะคะต้นกล้าข้าวที่นำมาปลูกก็เป็นพันธุ์ข้าวหอมนิลหรือว่าข้าวไรซ์เบอร์รี่นะคะที่ชาวบ้านได้ช่วยกันหว่านต้นกล้าข้าวมาตั้งแต่ต้นฤดูฝน2เดือนที่ผ่านมาเมื่อต้นกล้าข้าวเติบโตพอปักดำก็ได้มาร่วมกันลงแขกดำนาเช่นนี้ค่ะ
ในงานนี้นะครับหลังจากที่ทางท่านผู้ว่าราชการจังหวัดชัยภูมิได้เปิดประตูบ้านไม้โบราณเป็นการเปิดงานแล้วได้สวมบทบาทชาวนาสวมใส่รองเท้าบูทลงดำนาในแปลงนานะครับ โดย เดินนำชาวบ้านหว่านเมล็ดพันธุ์ข้าวซึ่งก็เป็นไปอย่างทุลักทุเลต้องมีพี่เลี้ยงคอยแนะนำแต่ทุกอย่างก็เป็นไปได้ด้วยดีครับ
<laughs> ค่ะ
แต่ว่าเมื่อเสียงเพลงหมอลำดังขึ้นทางผู้ว่าราชการจังหวัดเกษตรจังหวัดและชาวบ้านก็อดไม่ได้นะครับที่จะโยกย้ายส่ายสะโพกเนี่ยไปตามจังหวะเสียงเพลง เมื่อแล้วถึงรวมถึงครูที่กำลังสอนนักเรียนนะครับให้รู้จักการดำนาแบบโบราณมาช่วยชาวบ้านปักดำนาเมื่อได้ยินเสียงเพลงหมอลำก็อดไม่ได้ที่จะออกสเต็ปการเต้นอย่างสนุกสนานไปตามจังหวะดนตรีขณะปักดำนาไปด้วยเหมือนกันสร้างสีสันให้ครึกครื้นได้เป็นอย่างดีเราไปดูบรรยากาศการลงแขกดำนาเคล้าเสียงเพลงว่ามีความสนุกสนานเพียงไรเชิญครับ
ไปดูลีลาผู้ว่าจังหวัดชัยภูมิกันค่ะ
ก็ถ้าเป็น คนถิ่นอีสานเองเนี่ยถ้าได้ยินเสียงหมอลำนี้ก็อดไม่ได้ใช่ไหมครับ
อดไม่ได้ค่ะอดไม่ได้
ต้องนิดนึง ครับแล้วก็สำหรับการลงแขกปักดำนานะครับเป็นการร่วมกันถ่ายทอดความรู้ทางวัฒนธรรมในวิถีการทำนาข้าวแบบดั้งเดิมจากรุ่นสู่รุ่นสร้างความรักความสามัคคีเสียสละและร่วมกันรักษาอนุรักษ์ศิลปะวัฒนธรรมประเพณีดั้งเดิมของเกษตรของอาชีพเกษตรกรไทยให้คงอยู่ต่อไปครับ